สวัสดีวันพุธนะครับ
พลอยชิดจันทร์ถูกฟ้อง 50 ล้านบาทเหตุอัดคลิปบ้านเจอปัญหา พีททองเจือห่วงลูกสาวน้องเซย่าหลังป่วยเป็นไทรอยด์ดับฝันการเป็นศิลปิน ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Pop News Daily เช้านี้อยู่กับเราทั้งสองคนนะคะ Aim Satida แล้วก็อู๋ธีรยุทธค่ะ
ครับผม 9:04 น.แบบนี้นะฮะดูข่าวบันเทิงกันหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่บันเทิงเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเรื่องของคดีความซะเยอะทีเดียวนะฮะข่าวแรกนี่เป็นข่าวใหญ่เลยสำหรับการไปปิดเว็บพนัน
ค่ะ ถูก ถูกต้องค่ะ
รุ่นใหญ่แน่นอนว่ามีดาราหนุ่มหนึ่งคนนะฮะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาก็สงสัยไว้ก่อนว่า
ค่ะ
จะมีส่วนพัวพันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็มีการออกหมายเรียกนะฮะเพื่อรอการสอบสวนนั่นเองสำหรับคุณเอิร์ธวิศววิทย์หรือว่าผู้รับบทเป็นหลวงศรียศนะฮะในบุพเพสันนิวาสนะครับนี่แหละคนนี้นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเข้าอายัดรถหรู
เกี่ยวข้องไหม
4 คันพบว่าถูกซุกซ่อนในโกดังแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีโดยเบื้องต้นมีรายงานว่ารถ 4 คันนี้เป็นของนายแทนไทยณรงค์กูลนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาเจ้าของเว็บพนันพบว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ยสูงถึง 15,000 ล้านบาททีเดียวนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่าหนึ่งในผู้ที่ช่วยในการเคลื่อนย้ายรถหรูเหล่านี้เนี่ยหน้าคล้ายดาราคนหนึ่งสืบไปสืบมาก็เลยพบว่าเป็นคุณเอิร์ธนั่นเองนะครับ
ซึ่งนักแสดงหนุ่มท่านนี้นะคะเป็นผู้ขับรถคันสีน้ำเงินค่ะจากบ้านพักนะคะย่านประเสริฐมนุกิจ
นี่คันนี้
29 เลียบทางด่วนรามอินทรานั่นเองนะคะชุดสอบสวนจึงสะกดรอยตามนะคะก็เลยค้นพบแหล่งซ่อนนั่นก็คือที่โกดังนะคะอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ยืนยันว่ารถทั้งหมดเนี่ยเป็นของนายแทนไทยค่ะ
ครับ เขามีชื่อด้วยนะการปฏิบัติการครั้งนี้ชื่อว่าวานเกยตื้นนะครับส่วนความสัมพันธ์ของคุณเอิร์ธกับคุณแทนไทยเนี่ยเบื้องต้นนะฮะเขาพบว่าเกี่ยวข้องกันเพราะว่าเป็นคนที่รักแล้วก็ชอบรถหรูเหมือนกันนะฮะอยู่ในแวดวงการซุปเปอร์คาร์แต่งรถอะไรแบบนี้ขณะนี้เนี่ยก็จะพิจารณาออกหมายเรียกดาราหนุ่มคนนี้นะฮะรวมถึงเจ้าของโกดังที่ใช้เก็บรถหรูทั้ง4คันด้วยนะฮะจำนวนผู้ต้องหาเนี่ยเบื้องต้นตำรวจบอกว่าก็น่าจะยังมี5คนนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่ให้การสนับสนุนอย่างเช่นดาราหนุ่มอาจจะถูกดำเนินคดีนะถ้าพบว่ามีความผิดจริงนะฮะในฐานฟอกเงินนะครับซึ่งโทษก็เห็นบอกว่าจำคุกตั้งแต่1ถึง10 ปีส่วนค่าปรับนี่อยู่ที่ 20,000 ถึง 200,000 บาททีเดียวนะครับโอ้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหูสื่อออนไลน์ต่างๆโฆษณาเยอะมากผมยังงงอยู่เลยว่าเอ๊ะ
มันทำได้ยังไง
ทำไม ยังลอยหน้าลอยตาได้ขนาดนี้เพราะว่าในข้อความ
ถูกต้อง
SMS เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนได้เหมือนกันมีการเชิญชวนเล่นพนันด้วยผมนี่กด report ไปแล้วไม่รู้กี่รอบแล้ว
ค่ะ ถูกต้อง โอ้โห คนดีมาก ๆค่ะคุณโอ
จริงๆเพราะว่าพี่ไม่ยุ่งอะไรพวกนี้นอกจากหวยก็นี่แหละไม่ยุ่งเลย
ซึ่งถ้าเข้าไปดูใน IG ของคุณเอิร์ธเมื่อกี้เราเข้าไปดูคือเขาอาจจะเป็นคนทำธุรกิจรถหรูอยู่แล้วหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันอีกทีค่ะวันนี้แต่ละเรื่องของเราเหมือนจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันทุกเรื่องเลย
ครับ ไปต่อเลยฮะน้องเอ็ม
โดนฟ้องกันทุกเรื่องเลยนะคะสำหรับคุณพลอยชิดจันทร์คือพี่พลอยเนี่ยเขาก็ทำ
ครับ
YouTube Channel ซึ่งใน episode ที่ 16 เนี่ยค่ะเขาพาไปดูบ้าน
อันนี้บ้านใหม่เหรอเนี่ย
ใช่คือเป็น EP ที่ 16ชื่อว่าตอนบุกพาไปดูบ้าน
ทำไมลาดำขนาดนี้ฮะ
20 ล้านที่ซื้อไว้หลังบ้านพลอยนั่นเอง นี่แหละเป็นการทัวร์บ้านที่เชียงใหม่ที่เขาซื้อไว้
ครับ
20 ล้านพี่อู๋นี่คือ 20 ล้านบาทนะ แล้วก็ปล่อยให้ชาวต่างชาติเนี่ยเช่าแต่เครียดมากค่ะ เพราะว่าเจอปัญหาในหลายจุด แล้วก็ตามซ่อมแซมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคลิปดังกล่าวนะคะ ก็ได้รับยอดวิวมากมายเลย แล้วก็มีคนมาแสดงความคอมเมนต์แสดงความเห็นคอมเมนต์เยอะเหมือนกัน
ครับ
ล่าสุดพี่พลอยโพสต์ผ่านทาง IG นะ ว่าต้องระงับการเผยแพร่คลิปวิดีโอ เพราะเจ้าของโครงการบ้านดังกล่าว ยื่นฟ้องค่าเสียหายถึง 50 ล้านบาทด้วยกันค่ะ
โอ้โห
โดยงานนี้คุณพลอยก็บอกว่าตกใจกลัวและงงมากนะคะ ไม่คิดว่าการที่เราพูดความจริงว่าบ้านเนี่ยมีปัญหาอะไรจะกลับมาโดนฟ้อง อยากจะให้ช่วยแนะนำหน่อยว่าต่อจากนี้ต้องทำอย่างไร ซึ่งตอนนี้ค่ะ เธอเองก็กำลังปรึกษาทนายนะคะ พร้อมบอกว่าไม่ได้อยากมีเรื่องกับใคร เพราะมันเสียเวลาทำงาน แต่ถ้าจำเป็นต้องสู้เพื่อความจริงเนี่ยเธอก็พร้อมที่จะสู้ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ใน IG คุณพลอยนะว่าให้กำลังใจด้วยว่าเจอปัญหาแบบเดียวกันค่ะ
ครับคือช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเนี่ยฝนตก
ค่ะ
หนักมากจริงๆนะฮะอย่างบ้านพี่ก็มีรั่วซึมเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยเท่าที่ดูของเขาเมื่อกี้มันมาเป็นน้ำตก นะหรือว่านี่มันเป็นฟังก์ชันของบ้านที่เขา
แต่เราก็ยังพูดสรุปไม่ได้เพราะว่าทางโครงการตอนนี้เขาก็ฟ้องกลับละว่าเขาเสียหาย50
ฮะ
ล้าน
อ่ะถ้างั้นเราไม่พูดต่อเรากลัวโดนฟ้องเหมือนกัน
ใช่เรารอดูดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นยังไงค่ะคุณหนู
นะครับ โอเคยังคงอยู่ที่เรื่องของคดีความนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นคุณแม่ของคุณนิต้าอนิพันธ์นะฮะซึ่งก็เป็นคุณแม่ของสาวแนทอนิพรอดีตนางงามด้วยนะครับก็ที่มีคดีเห็นบอกว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเขาไปแจ้งความนะครับบอกว่าโดนคุณแม่ของคุณแนทเนี่ย
ใช่ค่ะ
โกงหลอกให้ลงทุนธุรกิจโมเดลลิ่ง
โมเดลลิ่งใช่ไหม
นะใช่ล่าสุดเนี่ยคุณนิต้านะฮะพี่สาวของคุณแนทเนี่ยได้ออกมาอัปเดตเพิ่มเติมด้วยว่าเธอก็รู้ข่าวพร้อมทุกคนนะครับตอนแรกตกใจเหมือนกันแต่ก็ได้คุยกับคุณแม่แล้วก็ให้กำลังใจท่านนะครับรวมทั้งพยายามหาทางออกให้เท่าที่จะทำได้นะครับซึ่งตอนนี้เรื่องราวอยู่ในชั้นศาลเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยระหว่างคุณแม่กับเจ้าหนี้ด้วยนะครับยอมรับว่าก่อนหน้านี้เธอเองก็เป็นตัวกลางระหว่างคุณแม่กับคุณแนทเหมือนกันเนื่องจากว่าทั้งสองคนอาจจะมีปัญหาทำให้ไม่ค่อยได้คุยกันแต่ว่าตอนนี้ปรับทัศนคติเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนแรกตกใจมากค่ะ แต่ว่าหลังๆก็เลยเริ่มรู้ค่ะว่าอ๋อมีปัญหาตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
เราก็ได้คุยกับคุณแม่
ได้คุยค่ะ ได้คุยเรียบร้อยแล้วค่ะ
อย่างก่อนที่มันจะเป็นข่าวเราได้คุยกันในครอบครัวก่อนไหมครับ
ไม่ได้คุยค่ะ ก็เลยไม่รู้เรื่องก็เลยมารู้เรื่องพร้อมกับพี่ๆตอนที่เขามี
ที่เป็นข่าว
ที่เขาเป็นข่าวค่ะหนูก็เลยตกใจค่ะว่าคุณแม่เขาไม่ได้หนีอยู่แล้วก็คือขอเวลากับเจ้าหนี้นิดนึงค่ะ เพราะว่าเราต้องหาเงินมาใช้ค่ะ กับน้องก็คุยกันตลอดค่ะ เพราะว่า เราจะเป็นตัวกลางที่ผ่านไปบอกแม่อะไรเงี้ย เพราะว่าตอนแรก ๆเลยคือแม่กับน้องเขาไม่ได้คุยกัน ใช่คุณแม่บอกว่าไม่จริงๆอ่ะไม่อยากให้หนูกับน้องเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ค่ะ ก็พอเห็นมีข่าวค่ะ แม่ก็เลยได้ไปออกรายการกับพี่หนุ่มอะไรอย่างนี้ แต่แม่ก็คือ พูดได้ชัดเจนเลยค่ะว่าเราสองคนไม่ได้รู้เรื่องด้วย แต่ณจุดนี้เราสองคนเป็นลูกอะค่ะ เราก็ต้องรับรู้แล้วก็ช่วยแก้ปัญหา
ไปต่อที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ทำเอาเราลำบากใจเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องราวของไม่ใช่ละคุณพีททองเจือนั่นเองนะคะมาเล่าสู่เล่าอาการของลูกสาวที่ตอนนี้ลูกสาวเป็นไทรอยด์เป็นพิษนั่นเองนะคะทำให้ความฝันของเขาเนี่ยในการเป็นศิลปินต้องหยุดลงนะคะเขาก็เผยว่าลูกสาวคนโตอย่างน้องเซย่าป่วยเป็นไทรอยด์ค่ะดับฝันการเป็นศิลปิน
อันนี้คดีอีกไหม ไม่ใช่แล้วนะโอเค ครับ ครับ อืม
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรักษา มีภาวะทั้งน้ำหนักขึ้นลง ล่าสุดนะคะขึ้นมา 14 กิโลกรัม มีอาการผมร่วงอีกทั้งก่อนหน้านี้ประจำเดือนไม่มาถึง 9 เดือน งานนี้น้องเซย่าก็ได้ปรึกษาจิตเวชอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าจิตใจน้องเนี่ยค่อนข้างแย่
ครับ อืม
แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่เป็นซึมเศร้า โดยตอนนี้เรื่องของการเป็นศิลปินคุณพีทก็เลยบอกว่าเบรกไว้ก่อนเอาสุขภาพก่อนนั่นเองค่ะ
อืม คือพี่พีทเองอาจจะเสียดายนะฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทางค่าย YG Entertainment ค่ายยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้เนี่ย
ค่ะ ค่ายเดียวกับน้องลิซ่าแบล็คพิงค์
เรียกน้องเซย่าไปออดิชั่นด้วยนะฮะอ่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ครอบครัวของคุณพีทด้วยก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของ Pop News Daily แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ